ยาอัยยูฮันนาสุตตะกูยาอัยยูฮัลลซีนอามานุตตะกุลลอฮะกูลูกอลันซะดีดายุศลิฮละกุมอามาละกุมวะยักฟิรละกุมซุนูบะกุมวะมัยยุติอิลลอฮะวะรอซูละฟะกัดฟาซะฟาวซันอะซีมาฟะอินนะอัศดะกัลหะดีษกิตาบัลลอฮ์วะค็อยรัลฮัจญฮัจญุมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะชัรรัลอุมูริมุฮดะซาตุฮาวะกุลมุฮดะซะตินบิดอะฮ์วะกุลบิดอะตินดอลาละฮ์วะกุลดอลาละตินฟินนาร์ อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมด ท่านพี่น้องผู้ร่วมละหมาดอีดิลอัฎฮาที่รักและเคารพทุกท่าน ชุกรขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากนะครับ ที่วันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้พวกเราได้มีโอกาสมาละหมาดวันอีดิลอัฎฮาได้มาทำอิบาดะห์หลังจากอีดิลหลังจากละหมาดวันอีดเนี่ยก็คือการเชือดอุดฮิยะห์การเชือดกุรบานเชือดสัตว์พีเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราลองมองดูคนข้างๆของพวกเรานะครับปีที่แล้วอีดที่แล้ว บางคนเนี่ยเขานั่งอยู่ข้างๆพวกเราแต่มาณวันนี้มาณอีดนี้พวกเขาไม่ได้อยู่ข้างๆเราแล้ว บางท่านอาจจะกลับไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วบางท่านอาจจะกำลังป่วยไข้นอนอยู่ที่โรงพยาบาลไม่ได้มีโอกาสมาทำอิบาดะห์ไม่ได้มีโอกาสมาอยู่ร่วมกับพวกเราณสถานที่แห่งนี้ดังนั้นนะครับชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆพี่น้องครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาประมาณ 4-5 เดือนเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทดสอบบ่าวของพระองค์ อัลลอฮฺได้ทดสอบบรรดามนุษยชาติทั้งหลายด้วยกับโรคระบาดที่เรียกว่าโควิด -19 หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าไวรัสโคโรนา นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทดสอบบ่าว ดังนั้นเนี่ยหลังจากที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้มันคลี่คลายลงไปได้ให้โรคระบาดที่มันเกิดขึ้นณเวลานี้เนี่ยในประเทศของเราในจังหวัดของเรามันคลี่คลายลงไปอัลฮัมดุลิลละห์เราต้องชูกรเราต้องขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมัสยิดก็ถูกปิดมัสยิดก็ไม่ว่าจะกี่มัสยิดก็ปิดกันไปหมดประมาณ 4-5 เดือนมาวันนี้อัลฮัมดุลิลละห์ต้องชูกรต้องขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาก พี่น้องครับเราทุกคนมาอยู่ในดุนยานี้เนี่ยเราทุกคนมีภารกิจเราทุกคนมีเหตุของการมาอยู่ในดุนยานี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้สร้างบ่าวของพระองค์ขึ้นมาให้มาวิ่งเล่นในดุนยาไปวันๆให้มาเที่ยวเล่นในดุนยาไปวันๆให้มากินให้มานอนให้มาสืบพันธุ์ไปวันๆไม่ใช่ แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างบ่าวของพระองค์ขึ้นมาคือสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาในคำของอัลลอฮ์คำนี้นะครับอัลลอฮ์บอกว่า วะมาคอลักตุนยินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูนและเราไม่ได้สร้างยินและมนุษย์มาเพื่ออื่นใดเว้นเสียแต่ว่าให้พวกเขานั้นทำการอิบาดะห์ต่อเราเพียงผู้เดียวหมายถึงให้เราอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นนี่คือเป้าหมายที่พวกเราจำเป็นที่จะต้องรู้พวกเราจำเป็นที่จะต้องพินิจพิจารณาว่าวันนี้เรามาอยู่ในดุนยากันทำไม และเป้าหมายของการมาอยู่ในดุนยานี้เนี่ยหลังจากที่เรามาอยู่ในดุนยานี้แล้วเราจะต้องไปไหนอีก นั่นคือวันอาคิเราะห์นะครับพี่น้องที่เราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันที่เราจะต้องไปยืนอยู่ต่อหน้าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันแห่งการสอบสวนวันแห่งการตอบแทนวันแห่งการคิดบัญชีคือวันนั้นดังนั้นชีวิตของผู้ศรัทธาชีวิตของมุสลิมนั้นจึงจะต้องพินิจพิจารณาอยู่เสมอว่าวันนี้เราจะทำตัวอย่างไรให้เราได้ไปสู่วันอาคิเราะห์อย่างรอดและปลอดภัยนี่คือสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาหลายคนนะครับในอดีตอาจจะเคยผิดพลาดมาแล้วหลายคนอาจจะเคยทำผิดมาแล้วอย่าได้ท้ออย่าได้เสียใจและอย่าได้สิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเด็ดขาดเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปิดประตูแห่งการเตาบะห์เปิดประตูแห่งการกลับเนื้อกลับตัวให้กับพวกเราอยู่เสมอ ดังนั้นเนี่ยพี่น้องอย่าได้เสียใจและอย่าได้สิ้นหวังในความโปรดปราน ในการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ให้พวกเราเนี่ยปรับเปลี่ยนตัวของเราให้ดีที่สุดบางคนอาจจะเคยทำผิดพลาดนะครับในชีวิตเนี่ยจนท้อจนไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ในชีวิตจนไม่กล้าที่จะหันหน้าเข้าหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าได้สิ้นหวังไปครับพี่น้องอย่าได้สิ้นหวังในความเมตตาที่อัลลอฮฺจะอภัยโทษให้กับเราท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกกับพวกเราเอาไว้แล้วและมันคือสิ่งที่ยืนยันว่าเราทุกคนเนี่ยมีบาปกันหมดเราทุกคนเนี่ยไม่มีใครหรอกครับที่จะรอดพ้นบาปได้นอกจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่เพียงผู้เดียวท่านนบีคือผู้ที่มะซูมท่านนบีคือผู้ที่ถูกปกป้องจากความผิดดังนั้นเนี่ยเราทุกคนมีความผิดบาปกันทั้งนั้นแต่การผิดบาปของเราเนี่ยเราจะทำยังไงให้เป็นผู้ที่ผิดบาปที่ดีที่สุดมาฟังคำของท่านนบีครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ากุลลุบานีอาดัมคอตตอลูกหลานของนบีอาดัมทั้งหมดนะมีความผิดกันหมดแล้วครับ มีความผิดบาปกันหมดแล้วครับแม้แต่ตัวผมก็ผิดแม้แต่ตัวพี่น้องก็ผิดถ้าหากว่าเราเป็นลูกหลานของนบีอาดัมเรามีความผิดกันหมด เราไม่พ้นในการที่จะทำผิดความผิดบาป แต่ท่านนบีไม่ได้บอกว่าผิดแล้วจบแค่นั้นแต่นบีบอกต่ออีกว่ากุลลูคอตตออินัตตวาบุนแต่คนที่ผิดที่ดีที่สุดคนที่ผิดที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือคนที่เขาเตาบะห์กับเนื้อกับตัวสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโรคระบาดที่ผ่านมามันคือการทดสอบที่มาจากอัลลอฮ์ มันคือการทดสอบที่ใหญ่หลวงอาจจะเป็นการทดสอบที่ใหญ่หลวงสำหรับพวกเราแต่การทดสอบอื่นๆที่มันประสบกับในชีวิตของพวกเรามันอาจจะไม่ได้ทำให้เรานั้น พินิจพิจารณาว่าอัลลอฮ์กำลังทดสอบพวกเราอยู่อย่างเช่นเวลาที่เรามีลูกลูกของเราป่วยลูกของเราไม่สบายคนที่เป็นพ่อคนที่เป็นแม่หัวจิตหัวใจของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เห็นลูกเจ็บป่วยเห็นลูกไม่สบาย หัวใจน่ะแทบสลายหัวใจน่ะรับไม่ได้อยากจะเจ็บแทนลูกถามว่าไอ้ความรู้สึกตรงนี้น่ะมันก็คือการทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่แหละครับ แต่เราอาจจะไม่ได้คิดว่าทำไมอัลลอฮ์ต้องทดสอบเรา ทำไมอัลลอฮ์ต้องทดสอบเราดังนั้นโรคระบาดที่เกิดขึ้นหน้าที่ของผู้ศรัทธาหน้าที่ของผู้ศรัทธานั้นจะต้องพิจารณาว่า เราเนี่ยไม่ได้ติดโรคระบาดแต่มีพี่น้องของเราที่เขาติดโรคระบาดพี่น้องของเราบางคนเขาเสียชีวิตไปด้วยกับโรคระบาด ถามว่าเราเนี่ยได้ข้อคิดอะไรบ้างเราคิดพิจารณาบ้างไหมว่าอัลลอฮ์ให้โอกาสแก่เราไม่ติดโรคระบาดแล้วหลังจากนี้หลังจากชีวิตของเราหลังจากโรคระบาดณเวลานี้เนี่ยเราจะปฏิบัติตัวเช่นไรเราจะทำตัวอย่างไรท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้บอกได้สอนพวกเราเอาไว้แล้วถึงทางที่จะทำให้พวกเราทั้งหลายนั้นรอดและปลอดภัยนี่คือสิ่งที่เราต้องพิจารณาครับพี่น้องเราต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเราทำอามันอิบาดะห์ดีดีอย่างเยี่ยมแล้วเนี่ยคิดว่ามั่นใจแล้วว่าแน่นอนกลับไปหาอัลลอฮ์เนี่ยรอดแล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดกว่าการปฏิบัติของเราคืออะกีดะห์คือการยึดมั่นหลักความเชื่อของอันอิสลามที่จะต้องถูกต้องด้วย ถ้าหากว่าความเชื่อของอันอิสลามที่มีในตัวเรามันเป็นความเชื่อที่ไม่ได้มาจากอัลลอฮ์และรอซูลไม่ได้มาจากอัลลอฮ์และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นไม่ใช่อะกีดะห์ที่ถูกตอบรับถามว่าวันนี้เนี่ยมีอยู่ไหมคนที่เชื่อว่าเวลาที่เราทำชั่วเนี่ยอัลลอฮ์กำหนดให้เราทำชั่ว ถ้าคิดแบบนี้นั่นแสดงว่าเขาไม่เข้าใจอะกีดะห์เขาไม่เข้าใจในเรื่องกอดอกอดัดเขาไม่เข้าใจในเรื่องของการกำหนดสภาวะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะการกำหนดสภาวะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำดีจะทำชั่วมนุษย์เป็นผู้ที่เลือกเองอัลลอฮ์ไม่ได้บังคับให้เราเป็นผู้กระทำ ดังนั้นเนี่ยเราต้องตรวจสอบตัวเราเองนี่เพียงแค่ตัวอย่างเพียงข้อเดียวครับพี่น้องและมีอีกหลายต่อหลายข้อดังนั้นเนี่ยหันกลับมาสนอกสนใจ หันกลับมาเรียนรู้ศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนรู้วิธีการที่จะทำให้เรารอดและปลอดภัย ในวันนี้และวันกิยามะห์นั่นคือวิธีของทางรอดที่จะไม่ทำให้เรานั้นหลงทางออกไปจากทางอื่นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่งกับบรรดาซอฮาบะห์พี่น้อง นั่งกับบรรดาซอฮาบะห์อยู่เนี่ยนบีได้หยิบไม้ มาอันหนึ่งแล้วก็ขีดพื้นเนี่ยมันเป็นพื้นทรายนบีขีดไปบนพื้นเส้นกลางหนึ่งเส้นเส้นซ้ายหนึ่งเส้นเส้นขวาหนึ่งเส้นเส้นซ้ายหนึ่งเส้นเส้นขวาหนึ่งเส้นและนบีก็ชี้ไปตรงเส้นกลางเส้นแรกที่ท่านนบีได้ขีดเอาไว้ท่านนบีบอกว่าฮาซาซิรอติมมุสตะกีมนี่คือทางของอัลลอฮ์นะอย่าได้ออกไปทางซ้ายและก็อย่าได้ออกไปทางขวาวะลาตัตตะบิอุซซุบุลเพราะมันจะใครก็ตามที่ออกไปจากทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทางตรงตรงนี้เนี่ย เขาจะหลุดออกจากทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาต้องระวังเราต้องขวนขวายว่าวันนี้สิ่งที่เราปฏิบัติกันอยู่สิ่งที่เราเชื่อกันอยู่มันใช่ไหมมันคือสิ่งที่อัลลอฮ์สอนไหมมันคือสิ่งที่ท่านนบีสอนไหม สุดท้ายนี้นะครับในคุตบะห์วันนี้เนี่ยผมอยากทิ้งท้ายหะดีษบทหนึ่งจากคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้พวกเราได้ไปพิจารณาว่าวันนี้เนี่ยเราอยู่บนพื้นฐานนี้หรือเปล่าถ้าหากว่าเราไม่ได้อยู่บนพื้นฐานนี้นั่นคือเรากำลังหลุดออกจากแนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีบอกตะรักตุฟีกุมอัมรอยนี่เราได้ทิ้งให้กับพวกเจ้าสองสิ่งด้วยกันอินตะมัสซักตุมบิฮิมาหากว่าเรายึดสองสิ่งนี้เอาไว้แล้วลันตะดิลลูบะดีอะบะดาไม่มีทางอย่างเด็ดขาดที่พวกท่านทั้งหลายจะหลงทาง เรามาอยู่ในดุนยานี้ เรามาอยู่ในดุนยานี้เราไม่มีเวลามาลองผิดลองถูกนะครับพี่น้อง เราไม่รู้ว่าเราจะตายกันวันไหนเราไม่รู้ว่าชีวิตของเราเนี่ยจะอยู่ถึงเมื่อไหร่เราจะมาลองผิดลองถูกกันมันไม่มีเวลาแล้วมันช้าไปแล้วเพราะอายันของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มาเนี่ยมันไม่ทันตั้งตัวเราไม่มีใครรู้ว่าเราจะเสียชีวิตวันไหนดังนั้นพิจารณาให้ดีว่าสิ่งที่นบีบอกฉันทิ้งไว้ให้กับพวกท่านทั้งหลายสองสิ่งเนี่ยมันคืออะไรกิตาบัลลอฮ์นบีบอกมันคืออัลกุรอานของอัลลอฮ์นะวะซุนนะตีมันคือซุนนะห์ของฉันนะดังนั้นวันนี้ตรวจสอบนะครับว่าตั้งแต่เราตื่นนอนมาจนเราเข้านอนเนี่ยการปฏิบัติของเราความเชื่อของเราเหมือนหรือเปล่าเหมือนกับที่ท่านนบีมาสอนหรือเปล่ามันคือสิ่งที่อัลลอฮ์ให้นบีมาสอนหรือเปล่าเพื่อที่เราทั้งหลายจะได้รอดและปลอดภัย เราจะได้หลุดพ้นจากการหลงผิดการหลงทางในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะมาลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูวัลฆอฟูรุรอฮีม